สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ วันนี้ก็อยู่กันเช่นเคยนะครับกับเกม Ace Defender นะครับ ก็วันนี้จะมาอัปเดตข้อมูลว่ามีอะไรบ้างนะครับ ตอนนี้กิจกรรมมาใหม่ก็จะเป็น วงล้อสุ่มจิ๊กซอว์ค่ายเทพนะครับ ก็ถ้าใครได้ 400 ครั้ง 80,000 เพชรก็จะได้นี่เลยหินขอพร อันนี้ค่อนข้างคุ้มมากนะครับ ก็ตัวละครก็จะมีทั้งหมด นี่เลย 9 ตัวนะครับ ก็ มีเทคนิคอีกอย่างหนึ่งที่เป็นทริคเล็กๆน้อยๆบางที ท่านผู้ชมที่เล่นอาจจะยังไม่ทราบนะครับมาตรงที่เนี่ย quest ล่ารางวัลนะครับ ช่วงหลังเนี่ยเวลาของที่ได้เนี่ย ค่อนข้างจะดีแล้วไม่เหมือนกับช่วงแรกๆ ก็ถ้าอย่าง บางทีถ้าเกิดว่า รีมาเนี่ยแล้วมันมี เป็นเพชรมาให้เนี่ย ก็จะดี แต่ถ้าไม่มีบางทีเราได้เป็นเศษผง อันนี้ นะครับเศษผงที่เอาไว้อัพ artifact เนี่ยซึ่ง มันน่าจะล้น ค้างเดี๋ยวสักครู่ ช่วงนี้กลับมาที่เมื่อกี้เกมมันค้างแล้วมัน ต้องมานั่งรีใหม่เสียเวลา เล่นบางทีค้างบ่อยมากนะ ออกเกมเป็นว่าเล่นก็เหมือนเดิมนะครับมาที่ quest ล่ารางวัลถ้าบางทีเนี่ยมันจะมี เป็นเศษผงม่วงใช่ไหมที่เอาไว้อัพ artifact เนี่ยบางทีเรามีเยอะแล้วเราไม่ได้อยากได้เนี่ยเรากด refresh ไป เรา บางที refresh ไปเนี่ย อาจจะได้หินทะลวงได้เงินหรือได้เพชรเนี่ยผมว่า มันก็ดีกว่าที่จะไปได้ เศษผงม่วงนะเพราะว่าบางทีเรามีเยอะแล้วเราไม่ได้ใช้มันล้นนะ ก็รีไปดีกว่า ก็บางทีรีไปแล้วได้เพชรด้วย บางทีแต่สิ่งที่ผมจะหาส่วนใหญ่จะเป็นหินทะลวงกับเงิน อันนี้วันนี้ผมไม่ได้รีเลยนะวันนี้คือมาให้แบบอย่างดีเลยดีมากเลยได้ทั้งเงินได้ทั้งหินทะลวงแต่ไม่ได้เพชรปกติจะได้เพชรทุกวัน นะบางทีก็50บ้างแต่ว่าก็ บางทีรีไปได้เพชร100เราเสียเพชร100แต่ว่าเรารีได้เพชร100มาก็เท่ากับแล้วเราได้รีฟรีนะครับก็เนี่ยเป็นวิธีหาของ อีกทางหนึ่ง ก็มากันถึงที่มาดูกิจกรรมที่เพิ่งจบไปก็จะเป็น ศึกชิงแชมป์นะครับนี่ก็ แชมป์ที่ได้ของที่ผมก็จะเป็นนี่คนนี้ เรามาดู กันดีกว่า อันนี้ผมยังไม่ได้ดูเลยนะ เดี๋ยวมาดูไปพร้อมๆกัน เขามี ตัวละครใหม่ด้วย เรามาดูไปพร้อมๆกันนะครับ ผมก็ยังไม่ได้ดู นะครับ มีตัวละครใหม่ด้วยนะครับ อยู่ตรงนี้ อีกทีมหนึ่งพลัง 17 ล้าน แต่ว่า status เต็มเป็น อสูรหมด ส่วนทีมหนึ่งเป็น ทำค่ายเทพ2ก็จะได้ status ไม่เต็ม แต่ว่าพลังเยอะกว่า 3 ล้าน ซึ่งค่อนข้างเยอะ แต่ว่ามันก็อยู่ที่การจัดทีมอยู่ที่ อะไรด้วยบางทีพลังเยอะกว่า แต่ก็สู้ status เต็มไม่ได้ก็มีนะครับ ก็ แล้วแต่การจัดทีมของตัวละครนั้นๆด้วย พลังเยอะบางทีก็อาจจะไม่ชนะเสมอไปนะครับ มาดูนี่ก่อน เดี๋ยวค่อยไปดูอีกรอบหนึ่งแล้วกัน ผมก็อยากให้ดูนี่เหมือนกัน พวกอัญมณีที่เขาใส่นะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็น เนี่ยเวล8เวล10กันหมดแล้ว คลิกดูไม่ได้นะว่าเวล10มันเพิ่ม status อะไรยังไงเท่าไหร่ ก็ส่วนใหญ่ก็จะเนี่ยดู status ตรง นี้ก็เกือบเต็มหมดแล้ว นะครับ โอ้โหนี่เวล11แล้วนะครับโหเวล11 status เต็มนะครับเต็ม เกินอันนี้เกือบเต็มนะครับ นี่ก็เกือบเต็ม เดี๋ยวเราค่อยมาดูใหม่อีกรอบหนึ่ง โอเค สัตว์ที่เขาใช้เนี่ย อีกทีมหนึ่งใช้นกเนี่ยจะเพิ่มอัตราการหลบหลีกนะครับ ซึ่ง ถ้าเป็นเวล10จะได้หลบได้นะมากขึ้นก็น่าจะเป็นประมาณ3 turn แล้วตัวที่เขาใช้เนี่ย ตัวละครแถวหน้าของเขาเนี่ย สายหลบหมดเลยนะครับ โอนิต้านี่ก็มี buff หลบเนี่ยตัวนี้ครับโอนิต้ามี buff หลบ เบรไนท์ก็มี buff หลบที่เป็นค่ายปีศาจที่อยู่ด้านล่างนะครับ ด้านบนนอบิลก็มีหลบนะครับในเมื่อ เวลาโดนโจมตีเราเลือดลดลงไปเยอะๆจะเพิ่มเปอร์เซ็นต์หลบ แล้วก็ใช้มา combo กันกับนกอีกอะไรอีกนะครับ อันนี้ตัวใหม่ตัวละครใหม่นะครับ เนี่ย โหมอง damage ไม่ทัน เนี่ยตัวเบไนท์เนี่ย จะหลบเก่งค่อนข้าง ตีโดนยากเลยเวลา หลบ บางทีไม่รู้ว่า buff ที่เป็นออร่าเนี่ยคืออะไรบางทีก็เป็น สีแดงบางทีก็เป็นสีฟ้าอันนี้ก็ ไม่แน่ใจว่าเกิดจาก อันไหนอะไรเนี่ยนะบางทีก็เป็นลุ้งอย่างเงี้ยอันนี้เพราะว่าตั้งแต่ patch อัปเดตใหม่มามันก็จะเห็นอะไรพวกนี้แปลกๆ อันนี้สำหรับทีมแชมป์นะครับทีมแชมป์15 ล้านนะ skill ทีสุด เดี๋ยวเรามาดูชิงที่3ชิงที่3โอ้ค่อนข้างสูสีกันเลยทีเดียว มีใช้จิ้งจอกด้วยนะทามาโมะ ไม่ค่อยมีคนใช้นะช่วง ถ้าเป็นเซิร์ฟเวอร์ต้นๆคนจะใช้เยอะถ้าเป็นเซิร์ฟเวอร์หลังๆคนไม่ค่อยได้ใช้กันอาจจะเพราะว่าการหาค่อนข้างจะยากกว่าเซิร์ฟต้นๆ ผมเสียดายอยู่อย่างหนึ่งคือมันมีคนที่เข้ารอบมาแล้วใช้ตัว เซเลอร์มูนเนี่ยใส่ เขาเรียกว่าใส่ costume แล้ว เขาเอามาลงทีมแต่ว่าเขาไม่สามารถตีได้เลยคือตายก่อนตลอดก็เลยไม่รู้ว่าเอฟเฟกต์การใส่ costume ของเซเลอร์มูนเนี่ย จะยิง skill ไปแล้วมันแตกต่างจากไม่ใส่ costume หรือเปล่า เพราะว่าไม่เห็น damage ในการโจมตีเลยเพราะว่าตายก่อนตลอดซึ่งผมมองว่าตัวเนี้ยก็คือ ระยะ หลัง ไม่ค่อยโหด จริงที่3นี่ค่อนข้างสูสีนะตัวนี้คนนี้ก็ใช้นกนะใช้นก เพื่อเอา buff เดี๋ยวผมดูว่านกเนี่ยนกเวล10นะครับก็จะเป็นเนี่ยครับเพิ่มโบนัสหลบหลีกอีก1 turn ส่วนคนนี้ใช้เนี่ย ตัวนี้ นะครับ damage ไม่มีเลย ก็คนนี้ก็ได้ที่3ไปก็ อันดับ1ก็เป็นของคนนี้ นะครับ เนี่ย ไม่ได้เห็นตัวนี้ ว่า โหดแค่ไหน เสียดายเหมือนกัน ทีมเขา แทบไม่ตายเลยพอมันไม่ตายปุ๊บเราก็จะไม่ได้เห็นตัวอื่นๆในทีมเขานะครับ ก็กิจกรรมตอนนี้ <coughs> ขอไปเป็น เพิ่มพลัง artifact นะครับแล้วก็ สุ่มอสูร แล้วก็มีอันนี้ก็เป็น ทำ quest เพื่อเอาเนี่ย star แล้วมาแลกของรางวัลก็ มีหลอมเวทมีหลอมเวท ค่อนข้างที่จะยากมากเลยที่จะได้ 80,000 พลังไพ่ 80,000 แต้มเนี่ย จะได้มาก็คุ้มนะครับ ก็ ครั้งก่อน อันนี้จะเป็นที่เพิ่งจบไปมันจะเป็น อัพ เพิ่มพลังอุปกรณ์ อันนี้นะครับ ก่อนหน้าที่เป็นอัพอุปกรณ์จะเป็น เพิ่มพลังรูปปั้น ก็ถ้าเรียงจากไทม์ไลน์ก็จะเป็น อัพรูปปั้น แล้วก็มาอัพอุปกรณ์อัพอุปกรณ์เสร็จแล้วก็จะมา artifact ครับ artifact เสร็จต่อไปจะเป็นอะไร น่าจะเป็น carnival หรือเปล่า ที่สุ่ม carnival นะก็จะได้ ของรางวัล ตามจำนวนการสุ่มกี่ครั้งกี่ครั้ง น่าจะเป็นนั้นหรือเปล่าก็ตอนนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วครับก็สำหรับ quest ก็จะมี ประมาณนี้ที่อัปเดตมาใหม่ นะครับ ยกทัพผมไปที่ 34/42 แล้ว ตอนนี้มันไม่ผ่านก็อยู่แค่นี้ ส่วนหอ อยู่ที่ 790 ครับ ไม่ไหว เดี๋ยวมาดู เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนไปเป็น นก ผม ไปเจอคนหนึ่งที่เขาใช้นกประมาณ ถ้าอย่างเป็นเวล5เนี่ย เวล5เนี่ยมันจะเพิ่มเอฟเฟกต์ หลบหลีกใช่ไหมครับแต่ผมไปเจอคนที่ใช้เวล7ก็คือเรายังจะได้ buff ของ หลบหลีกของเวล5อยู่นะครับก็คือเราสามารถอัพขั้นได้เลยไม่ต้องรออัพจนถึงเวล10ถึงจะได้ buff อันหลบหลีกนะไม่ใช่นะคือเราสามารถได้ buff หลบหลีก เพิ่มด้วยแล้วก็ได้ buff ที่เป็นอันนี้ด้วยมั้งเนี่ย ที่มันจะขึ้นตามตรงเนี้ย เพราะว่าผมเห็นมันจะ ผมเข้าไปดูในประลองแบบเมื่อกี้แหละแล้วผมเห็นผมไปส่องดู ก็ของเขาเวล7แล้วก็ยังได้ buff เนี่ยเป็นจะมี buff นกขึ้นเนี่ยก็คือแล้วก็มีหัวหลบ ขึ้นอยู่ ก็ถ้าเกิดว่าใครชอบแบบ เน้นหลบสายหลบนี่ ใช้ตัวนก มาทำให้ ลุ้นกันว่าจะหลบ damage ได้เยอะน้อยแค่ไหน อันนี้ก็อยู่ที่ 71 อันนี้ไปต่อไม่ไหวแล้ว ผ่าน 70แต่ไปอยู่ 71 อันนี้ 75 อันนี้ก็ไม่ไหวแล้ว เพราะว่าเพิ่งเล่นเมื่อวานส่วนอันนี้ผมกำลังจะลอง กำลังจะลองเล่นอันนี้อยู่ครับกำลังจะใส่ 6667 เพิ่งกำลังจะไต่ อันนี้ยังไม่ได้ไต่เลยดองมานานแล้ว เดี๋ยวว่าจะลองแต่ว่าจะเอาอันนี้ก่อนนะชุดเกาะนี้ก่อน 6667 ส่วนตรงนี้ที่เป็นอันนี้ก็ผมก็จะรอตีวันที่2นะ วันแรกนะยังไม่ตี จะรอตีวันที่2ทีเดียว เปลี่ยนของทีเดียวอะไรทีเดียว มีอันไหนอ๋อมีล่าสมบัติ ล่าสมบัติผมอยู่ที่22 22 ไปชั้นที่2ละ เล่นได้แค่วันละรอบนะครับก็คือ ตีตัวนี้ตาย วันละรอบ เพราะว่าตัวละครมันไม่ไหว พลังมันยังน้อย ก็เดี๋ยวเนี่ยมาสู้ก็ เนี่ยส่วนใหญ่จะตีได้แค่เนี่ย ครั้งเดียวแล้วก็ทีมตายหมด <laughs> แล้วก็รออีกวันหนึ่งแต่ครั้งนี้สู้ไหวอยู่ เนี่ยก็ ตายไป2แล้ว นอดิวก็จะตายแล้วก็ใช้ไม่ได้แล้วก็ต้องเปลี่ยน3คน มาลงทับใหม่ ก็ประมาณนี้นะครับมาให้ดู ก็สำหรับการอัปเดต วันนี้ก็มีประมาณนี้นะครับก็ ไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไปก็ยังไงถ้าเกิดว่าใครยังเล่นเกมนี้ใครชอบก็ฝาก กด Subscribe นะครับกดติดตามไว้ว่าคลิปต่อไปจะเป็นอะไร ผมจะดองเพชรไว้ให้ได้ประมาณ 80,000 เพื่อที่จะมาสุ่ม 400 รอบแต่ว่าเป็นจิ๊กซอว์แดงนะครับจะเอาซูทนะครับจะมาพัฒนาซูท จะพัฒนาซูท ขาดอีก2ตัวนะครับก็จะเป็น เทาบวกแล้วก็ต้องไปหาอีกยาวเลยทีนี้ก็ รออยู่นะครับก็โอเคสำหรับคลิปนี้ไว้เท่านี้ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ